สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป .5 ในคลิปนี้ครูฝ้ายจะมาสอนแบบฝึกหัด 8.6 หน้า 105 และ 106 นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องของการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ เรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยเนาะข้อที่ 1 นะคะ ก็จะเห็นรูปสีน้ำเงินนี้เป็น ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีความกว้างความยาวความสูงที่เขากำหนดให้อยู่แล้วเนาะความกว้างนะคะก็คือ8เซนติเมตรนะคะดูส่วนนี้เนาะความยาวคือ10เซนติเมตรความสูง4เซนติเมตรเราก็สามารถหาปริมาตรได้จากสูตรที่บอกว่า ปริมาตรนะคะ ปริมาตร ของ ทรง สี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับ เอาด้านกว้างนะคะขอย่อเป็นคำว่ากว้างเฉยๆคูณยาว แล้วก็คูณสูงกว้างคูณยาวคูณสูงนะคะความกว้างเมื่อกี้บอกมาแล้วว่า8นะคะความยาวคือ10ความสูงได้4แบบนี้แล้วจับคูณกันนะคะเอา8คูณ4ก่อนเลย8 4 32แล้วก็คูณ10เข้าไปก็คือเหมือนกับการเอา32เติม0ได้320ซึ่งหน่วยความยาวด้านเนี่ยเป็นเซนติเมตรหน่วยปริมาตรจะออกมาเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ลูกบาศก์ เซนติเมตร สามารถย่อหน่วยลูกบาศก์เซนติเมตรได้นะคะเป็นตัวย่อลบจุดซมจุดได้เลยนะคะถ้าอยากเขียนย่อในข้อต่อไปเรามาเขียนย่อไปด้วยกันเนาะ ข้อนี้ก็ตอบ320ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ข้อที่2ค่ะรูปสีส้มนี้นะคะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากสีส้มนี้มีความกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่และสูงเท่าไหร่คะความสูงเนี่ยจะหาง่ายหาจากเส้นที่มันเป็นแบบนี้นะคะในแนวตั้งเนาะส่วนความกว้างกับความยาวนะคะให้ดู ด้านล่างแบบนี้แนวราบแบบนี้นะคะ ในแนวเดียวกันซึ่งถ้าเลขไหนเป็นเลขน้อยกว่าให้เป็นด้านกว้างเลขไหนเป็นเลขเยอะกว่าให้เป็นด้านยาวนะคะก็ตามเดิมเลยค่ะบรรทัดแรกเขียนเหมือนกันกับข้อที่1เลยค่ะ ปริมาตร ของ ทรง สี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับ กว้าง คูณยาว คูณสูง ซึ่งกว้าง7ยาว15สูง3คูณเลขเลยนะคะ7กับ15คูณกันนะคะ15คูณ7 7 5 35 ใส่ 5 ทด 3 7 1 7 บวกตัวทด 3 เป็น 10 ได้ 105 แล้วเอามาคูณ 3 ต่อ 105 คูณ 3 เข้าไป 3 5 15 ใส่ 5 ทด 1 3 คูณ 0 ได้ 0 บวกตัวทด 1 ได้ 1 3 1 3 เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ 315 ย่อนะคะทีนี้ความยาวด้านเป็นเซนติเมตร เพราะฉะนั้นจะเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร ก็ย่อเป็นลบสมได้นะคะ เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับข้อที่2นะคะ มาต่อกันในหน้า 106 ข้อที่ 3 และข้อที่ 4 ซึ่งไม่ยากเลยนะคะ ง่ายๆค่ะ รูปสีชมพู ความกว้างเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่คะก่อนอื่นก็เขียน ปริมาตร ของ ทรง สี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับ กว้าง คูณยาว คูณสูงนะคะ ซึ่งความกว้างเนี่ย 8 เมตร ยาว 14 เมตร สูง 5 เมตรนะคะ 8 คูณ 14 คูณ 5 คูณเลขเลยค่ะ8คูณ14คูณ5ครูฝ้ายจะขอใช้นี้คูณง่ายกว่า 14คูณ5นะคะ ได้ 70 แล้วเอามาคูณ 8 ต่อ ได้เท่าไหร่คะ 70คูณ8 78 เป็น 56 แล้วเติม 0 560 นะคะ 560 ลูกบาศก์เมตร ข้อนี้จะต้องเป็นลูกบาศก์เมตร เพราะว่าความยาวด้านนะคะ ทั้งกว้างยาวและสูงเนี่ยเป็นเมตร ปริมาตรจะออกมาเป็นลูกบาศก์เมตร ย่อว่าลบจุดมจุดนะคะ ต่อในข้อที่ 4 เลยค่ะ ข้อที่ 4 รูปสีเหลืองนี้ ความกว้างเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่คะ ความสูงเนี่ยเห็นชัดอยู่แล้วว่าคือ 10 เมตร ความกว้างกับความยาวนะคะ มีเลข 5 กับเลข 12 เอาเลขน้อยเป็นความกว้าง เอาเลขมากเป็นความยาวนะคะ เขียนบรรทัดแรกเหมือนกันทุกข้อเลย ปริมาตร ของ ทรง สี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับ กว้าง คูณยาว คูณสูง นะคะ กว้าง 5 เนาะ ยาว 12 สูง 10 แบบนี้ ก็เอา 5 กับ 12 คูณกันก่อนก็ได้นะคะ 5 กับ 12 คูณกันได้ 60 60 แล้วก็มาคูณ 10 เป็น 600 นะคะ 600 แล้วก็ใส่หน่วยเป็นลบม เพราะว่าเป็นลูกบาศก์เมตร ความยาวแต่ละด้านเป็นเมตร หน่วยปริมาตรจะเป็นลูกบาศก์นะคะ ลูกบาศก์เมตรแบบนี้เรียบร้อยละ ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัด 8.6 หน้า 105 และ 106 สำหรับคลิปถัดไปนะคะ ครูฝ้ายจะสอนแบบฝึกหัด 8.7 หน้า 107 108 นะคะ รอติดตามชมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ